สวัสดีค่ะ ทุ่งนาสองตายายอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มื้อนี้จับหมูหย่านมพี่น้อง <laughs>
เฮ้ยจังซี่วะ
ไหนยังที่สองสามพุ่นแหล้ว
ไอ้แม่นพอดีตัว
นี่พี่น้อง หย่านมแล้ว ครบรอบเพิ่นหย่านม แต่สี่ห้ามื้อพู้นพี่น้อง ปกติยายสิหย่านมอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวัน แต่ว่าหมูชุดนี้คาแต่ยุ่งแต่ยากพี่น้อง นำการนำงาน ครบหนึ่งเดือนพอดีมื้อนี้ล่ะค่ะ ครบมื้อเพิ่นคลอดพอดีก็เลยได้หย่า โอ้ หมูชุดนี้นี่ เป็นสองสายจ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นเลือดร้อย ผสมพ่อแม่แลนผสมพ่อลาด มีตัวเมียอยู่ อือ ตัวเมียอยู่สี่ตัว ยายเฮ็ดผลิตแม่พันธุ์ทดแทนไว้ แต่หั้นมีตัวเมียอยู่แค่สี่ตัวพี่น้อง ถ้าตัวใดเพิ่นสวยเพิ่นงาม ยายก็สิคัดเฮ็ดแม่พันธุ์ สำหรับตัวผู้ก็ขุนต่อไป นี่ครบหนึ่งเดือนพอดีพี่น้อง เพิ่งสิได้หย่านม ก่อนสิจับมาหย่านมก็ฉีดวัคซีนให้เพิ่นพร้อมพี่น้อง จับให้วัคซีน แล้วก็จับมาหย่า เอาทางยายหย่านมหมู ยายสิ อันดับแรกยายสิเอาขี้เพิ่นมานำเด้อพี่น้อง เอามาไว้จุดนั้น เพื่อว่าให้เพิ่นลงไปขี้จุดนั้น แล้วก็เอาน้ำใส่รางนั่นไว้ เพื่อเพิ่นดูดจุกยังบ่เป็น <coughs> นี่ อันนี้คือรางอาหาร รอบๆรางอาหารก็โรยหัวอาหารไว้พี่น้อง บ่เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นมาขี้รอบๆรางหัวอาหาร มื้อนี้ทุ่งนาสองตายายหย่านมหมูพี่น้อง ชุดนี้เพิ่นได้ สิบสี่ตัวพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นทับตายตัวหนึ่ง แล้วก็เสียออกมาจากท้องตัวหนึ่ง เหลือสิบสองตัวจ้า ที่จริงนั่นเพิ่นก็กินหัวอาหารเก่งแล้วล่ะพี่น้อง ยายเอาหัวอาหารให้ หัดให้กิน ให้เลียรางอยู่แต่เพิ่นได้ สิบมื้อ สิบมื้อถึง สิบสี่มื้อยายก็เอาหัดให้เพิ่นเลียรางแล้ว กินเป็นกินเก่งแล้วล่ะพี่น้อง จ้า นี่สำหรับมื้อนี้ยายทุ่งนาสองตายายพามายานมหมูจ้ะพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะพี่น้อง ทุ่งนาสองตายาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า